สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับกับผมบ่าวพัดคนเดิมเซียนไต้หวันครับผมมารายงานตัวมาทักทายกันทุกเช้าเหมือนเดิมพี่น้องครับผมวันนี้ก็มาเจอกันนะครับกับเช้าวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องครับผมเอาเป็นจังไดครับผมสำบายดีอยู่ดีมีแห้งกัน ทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะหาสำบายดีกันเด้อพี่น้องเด้อก็เป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ปังๆกันหลายรอบเลยทีเดียวนะครับผมเนาะตั้งแต่เช้ามาเลยพี่น้องครับผมเนาะตั้งแต่เช้ามาจนถึงดึกเลยพี่น้องก็ปังๆเฮงๆกันมันๆกันหลายคนอยู่พี่น้องครับผมเนาะก็แสดงความดีใจกับพี่น้องหลายท่านด้วยนะครับผมเนาะพี่น้องวันนี้ก็เหมือนเดิมพี่น้องครับผมก็มาให้แนวทางฮานอยเหมือนเดิมมาทักทายมาให้แนวทางฮานอยเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อเอาก่อนที่จะไปรับชมตัวเลขพี่น้องครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้บ่าวด้วยนะครับผมเนาะ ขอหัวใจคนละดวงนะครับผมเนาะถ้าแนวทางผมมันโอเคก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมพี่น้องครับผมเนาะอ่ะก็เหมือนเดิมพี่น้องตามนี้นะครับผมเนาะสำหรับฮานอยวันนี้เด้อพี่น้องเด้อฮานอยวันจันทร์ครับผมเนาะสามนอยหรือว่านอยไหนก็ได้นั้นแหละครับผมเนาะตามที่พี่น้องถนัดตามที่พี่น้อง มีโชคนะครับผมเนาะถูกโฉลกถูกชะตากับรอบไหนนะครับผมก็เอาไปดูดูกันนะครับผมเนาะตั้งแต่เช้ามานะครับผมตั้งแต่เช้าเลยหน่อยเช้าลาวเช้า นะครับผมเนาะก็ดูกันมาจนถึงเที่ยงจนถึงดึกนะครับผมเนาะถ้ามันเข้ารอบไหนมันปังรอบไหนไปได้รอบไหนพี่น้องก็ลองเอาไปสังเกตดูก็ลองเอาไปลงทุนดูได้นะครับผมเนาะมีหลายๆรอบที่ที่ที่โอเคอยู่นะครับผมพี่น้องครับผมเนาะตามนี้เลยพี่น้องครับผมเนาะสำหรับหน่อยนะครับผมเนาะอ่าเฉพาะกิจกาชาดนะครับผมเนาะลาวสตาร์นะครับผมโดยเฉพาะผมก็เน้นเน้นก็ไม่เน้นหรอกก็เน้นนั่นแหละครับผม สามนอยนั่นแหละครับผมเนาะนอยพัดอย่าลืมพี่น้องครับผมเนาะเข้าดีนะครับผมเมื่อวานนี้ก็เข้านะครับผมเนาะเข้าทุกรอบเลยนอยพัดนะครับผมเนาะ พิเศษพัด พัดพิเศษพัดปกติพัดวีพี่น้องครับผมเนาะอ่าที่สามรอบที่มันออกพร้อมกันกับนอยนอยพิเศษนอยปกตินอยวีนะครับผมมันจะออกพร้อมกันผลมันจะออกพร้อมกันนะครับผมเนาะอย่าลืมนะครับผมชุดรูดชุดวินนะครับผมชุดรูดชุดวินอยู่นี่อย่าลืมไปจับวินกันเอานะครับผมเนาะ ชุดวินห้าตัวไปจับสามตัวได้นะครับผมเนาะเมื่อวานนี้ก็ทุกรอบเลยนะครับผมเนาะ นอยวีก็เข้านอยพัดก็เข้านะครับผมเนาะ นอยปกติรูดเก้าอย่างเดียวเก้ามาสองตัวเลยเก้าเก้าเลยพี่น้องครับผมเนาะเมื่อวานนี้นะครับผมเนาะอ่านอยพัดด้วยอย่าลืมนะครับผมเนาะก็ขอให้พี่น้องดูเอาพิจารณาเอานะครับผมเนาะแล้วก็เราพัฒนาโอเคผมลงให้ไปหลาย รอบแล้วนะครับผมเนาะชุดสามตัวนะครับผมเนาะชุดสองตัวเซียนไต้หวันก็ลงให้แล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวตอนเย็นผมจะลงเป็นภาพนิ่ง ให้อีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะสำหรับลาวพัฒนาเย็นนี้นะครับผมเนาะรัฐบาลไทยนะครับผมเนาะหอยซองหวยซองนะครับผมเนาะหวยซองก็ลงให้ไปเรื่อยๆอยู่ครับผมใครชอบซองไหนใครติดตามซองไหนก็เก็บไปเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะสำหรับหวยซองนะครับผมผมก็จะทดลองลงเป็นภาพ ภาพภาพใบใบใหญ่ให้นะครับผมก็กลัวมันโดนแบนอยู่นะครับผมเนาะพี่น้องครับผมเนาะเอาก็ตามนี้เลยพี่น้องครับผมตามนี้เลยนะครับผมสำหรับฮานอยวันนี้นะครับผมขอพี่น้องดูเอาพิจารณาเอานะครับผมเนาะอ่ามันไปได้ก็ไปได้นะครับผมอย่าลืมรูดนะครับผมว่าสายรูดอย่าลืมนะครับผมรูดนะครับผม อย่าลืมเด็ดขาดนะครับผมเนาะรูดน้อยๆก็ได้ตังค์อยู่พี่น้องครับผมเนาะได้น้อยดีกว่าไม่ได้ได้นะครับผมเนาะพี่น้องครับผมอ่ะตามนี้เด้อพี่น้องเด้ออ่าอย่าลืมกันนะครับผมเนาะเอาไปรูดไปวิ่งกันได้อพี่น้องเด้อสายรูดนะครับ สายโหด เขาดีพี่น้องครับผมอีลีทุกมือพี่น้องเบิ่งสังเกตเอาเด้อพี่น้องเด้อสายรูดเด้อบ่พลาดแน่นอนเอาหน่อยๆก็ได้เอาได้เอาได้คือเก่านะพี่น้องเนาะได้หน่อยก็ได้คือเก่าพี่น้องครับผมเอาก็ตามนี้เลยครับผมเนาะสำหรับฮานอยวันนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับผมเนาะเรามารุ่นฮานอยกันแล้วเรามารุ่นลาวพัฒนากันนะครับผมพี่น้องครับผมขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีด้วยพี่น้องเด้ออ่าอยู่ดีมีแห้งกันนะครับผมสวัสดีสวัสดีวันจันทร์ทักทายวันจันทร์นะพี่น้องเนาะ happy วันจันทร์ Monday นะครับครับผมเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม บ่าวขอตัวไปทำงานก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ่ะไว้เจอกัน พรุ่งนี้นะครับผมเนาะอ่าสำหรับคลิปนะครับผมแล้วเย็นนี้เรามารอรุ่นกันนะครับผมเนาะก็อย่าลืมพี่น้องครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะถ้าแนวทางของผมมันตรงใจถูกใจก็ลองเอาไปเป็น ข้อมูลไปเป็นไปพิจารณากันได้นะครับผมเนาะสำหรับแนวทางหลายสำนักนะครับผมของรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้ออ่ะก็อยู่ที่มีแห้งกันพี่น้องครับผม ไปเห็นงานแล้วนะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับผมเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอยู่ดีมีแห้งโชคดีมันๆกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม